ถ้าเกิดตัวรับตาตัววานี่เป็นชาไทยก่อ
มันแตกต่างกันอยู่ในน้ำ
เออมันแตกต่างกันอยู่นะแม่หนูว่าอันนี้อร่อยกว่าหรือไง
เออ อันนี้อร่อยกว่าว่ะ
เออให้พี่อามชิมว่ามันต่างกันไหมอ่ะ
เออต่างโพดอำ
อันที่สามเอาเหยกมาดิ
แม่ว่านี่อร่อยอำ
ลองอันนี้รู้สึกว่าเหมือนกัน
อ๋อเหรอถ้าเกิดตัวรับตาตัววานี่เป็นชาไทยก่อไอ้ตุ๊กว่าไหนอร่อยนะ
เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าเทียบ
อันนี้
โอเคอ่ะยาย
เออกลิ่น
อันนี้มันคงเดิม
ตุ๊กรับตากำนี่ไอ้ตุ๊กรับตาไอ้ตุ๊กชิมอ่ะ
อ่ะอันแรก
อ่ะชิมสินี่ เออลากระเชียนที่สอง
อันนี้สีขาวเด้อนี่
อันไหนล้ำกว่ากันเนาะ
อันนี้
มาเปิดเปิดลองชิมเปิดลองชิม อืม ลองชิมอีกอันหนึ่งมันต้องชิมสองอันถ้าชิมอันเดียวไม่รู้สึก เดี๋ยวชิม เอาแก้วหนึ่งมาอีกทีดิ มันเหมือนกันอยู่นะ
อันได้แสบปะเนี่ย
เอาแก้วที่สองมาอีกทีดิ
อันได้แสบปะนี่ห่วย
ไม่ไหว
อันนี้แสบปะเธอนี่
อันแรกเอ้ยอันนี้ อืม
กูว่ามันคือกันนั่นล่ะน้ำ
อันที่สองอันอันอันแกะอันนั้นแกะอร่อย
อันนี้แก้วหนึ่ง อันนี้อร่อย
เออสีเลยวะ โอเคใครอยากกินอันไหนก็ไปลองตำดูนะ อร่อยเหมือนกัน